โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาเป็นส่วนที่ไม่ต่อสู้ ไม่บงการ ไม่บังคับ ไม่ตัดสิน เขาเป็นส่วนของปัญญาญาณ ที่ให้เราเติบโตและเรียนรู้ด้วยตัวเอง และมีเสรีภาพในการที่จะเลือก คุณลองดูภาพนี้ประกอบนะคะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นจิตเหนือสำนึก ส่วนตรงกลางคือจิตใต้สำนึก และข้างล่างคือ law of attraction หรือกฎแรงดึงดูดค่ะ เวลาที่คุณได้รับประสบการณ์ ได้รับเรื่องราว หรือว่าได้รับผลลัพธ์ต่างๆ ที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ยนะคะ คุณเนี่ยดึงดูดผ่านจิตใต้สำนึก ซึ่งส่วนนี้เขาใช้ในเรื่องของความรู้สึกค่ะ และกฎแรงดึงดูดเนี่ยก็สื่อสารกับคุณผ่านความรู้สึกเหมือนกัน ดังนั้นคุณจึงได้ผลลัพธ์เรื่องราวต่างๆ เข้ามาหาคุณทั้งที่คุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณมีความเข้มแข็ง นะคะ จิตเหนือสำนึกหรือปัญญาญาณของคุณ เขาจะไม่มีโอกาสได้ทำงานเลยค่ะ แล้วเราจะมีวิธีไหนในการที่จะเอาชนะจิตใต้สำนึกได้ เราอยากจะมีชีวิตใหม่ เราอยากจะตั้งเป้าหมายและไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เราอยากจะเลือกทางชีวิตของเราเอง เราจะทำยังไง คำตอบง่ายๆค่ะ สมาธิค่ะ เป็นคำตอบสั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งค่ะ การทำสมาธิเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราต้องไปวัดใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นค่ะ เพียงแค่คุณนั่งลงนะคะ แล้วคุณหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ คุณจะอยู่ในปัจจุบันขณะค่ะ เมื่อคุณอยู่ในปัจจุบันขณะ คุณจะมีสติ เมื่อคุณมีสติ คุณจะได้ยิน เสียงของจิตเหนือสำนึก หรือปัญญาญาณของคุณค่ะ เมื่อคุณเกิดปัญญา คุณสร้างโลกในแบบที่คุณต้องการได้ คุณจะตั้งเป้าหมายในชีวิตของคุณต้องการอะไร คุณอยากจะประสบความสำเร็จในด้านไหน คุณสามารถทำได้ค่ะ ดังนั้นการทำสมาธิ จึงเป็นเครื่องมือหรือเป็นผู้ช่วยที่จะทำให้คุณไปถึงฝัน และประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ